กลับมาเจอกันใน I'm on Observation Duty 6 นะครับนะดูการอ่านชื่อดูการพูดชื่อก็รู้นะครับว่าลิ้นเปลี้ยขนาดไหน เรามาต่อกันในด่านที่ 6 ด่านสุดท้ายนะครับคือด่านสระว่ายน้ำหรือ pool สระว่ายน้ำแห่งนี้นะครับถูกปิดตัวลงไปนะครับจากเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น มีคนหลายคนนะครับถูกพบว่าจมน้ำในสระว่ายน้ำนะครับในช่วงกลางดึก หลายคนพอสอบประวัติดูไปแล้วไม่ได้มีอาการป่วย และถามครอบครัวก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่ว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำเก่งมากด้วย 2 สัปดาห์นะครับทำการปิดสระมานะครับรู้สึกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้นนะครับหรือนักว่ายน้ำก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างใต้น้ำพยายามมาฉุดดึงเขาลงไป หลายคนบอกว่าเหมือนถูกจ้องมอง หรือของบางอย่างหายไป แสงประหลาดที่เกิดขึ้นในสระว่ายน้ำและรอบสระตอนคืนก็มีอยู่เหมือนกัน โน่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนี่นู่น ด่านนี้บอกว่าจะยากนะครับ มีทั้งหมด 7 โซนครับ มีก๊อกน้ำอยู่ 5 ก๊อก มีกระเป๋า 2 ใบ มีรองเท้าอยู่จำแบบนี้ที่พื้นมีแตะอยู่ข้างหนึ่งนะครับนะประตูรั้วจะเปิด ประตูจะปิด ประตูจะเปิด มีคนว่ายน้ำมีกระเป๋า 1-2 ถังขยะรองเท้า1รองเท้าแตะ 2 ข้างผ้าเช็ดตัวถุงใส่เสื้อ แล้วก็มี รองเท้าอีก4ข้างอยู่ตรงนี้ อันนี้ปิด อันนี้ปิด ผ้า2ผืน แชมพู2ขวด แต่นี่เหมือนเป็นที่ฉีดนะครับ เหมือนที่ฉีดตูดบ้านเรานะครับ แต่ว่าน่าจะไว้ฉีดล้างขามั้ง อันนี้ไว้ล้างตัว โอเคตามนั้น นาฬิกาไม่ได้ real time ครับ น่าจะเป็นตัวจับแลบนะครับว่าว่ายน้ำได้รอบมาเท่าไหร่กี่นาทีกี่วินาทีนะครับ ที่นี่ป้ายเยอะมากและไม่ใช่ภาษาอังกฤษครับ นั่นแหละคือส่วนที่ยากครับว่าผมจำเป็นคำ พอข้อความเปลี่ยนจะมองยากแล้วสิ ผมว่าด่านเนี่ยของแข็งครับ อันนี้ภาพไปตอนคืนอูสระว่ายน้ำตรงนี้จะมีเหมือนจุดสำหรับ safeguard นะครับ lifeguard อยู่ตรงนี้ ที่นั่งที่นั่งที่นั่ง ไม่มีใครอยู่ในสระว่ายน้ำโอ้โหมีมุมกล้องใต้สระว่ายน้ำด้วยมีโฟมหนึ่งอัน ลอยอยู่แล้วก็มีเศษเหรียญเหรอครับสระตื้นนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่แน่นะครับส่วนใหญ่สระถ้าเป็นแบบมีเส้นขอบกันส่วนใหญ่จะค่อนข้างลึกนะครับอาจจะสักเมตร2เมตร3เมตร โอ้โหซาวน่าก็เอาว่ะอันที่แล้วไม่มีด้านในซาวน่านะครับอันนี้มีด้านในซาวน่าด้วยมีโคมไฟมีรองเท้าแตะมีกระเป๋ามีที่แปรงหลังยากครับด่านนี้ยากนะครับเพราะว่าผม memory ไม่ได้เลยความทรงจำผมเชื่อมไม่ติดเลยครับ นั่นไงใช่ครับ ไม่เจอเลยอ่ะ หัวคน โหจำไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้นะครับ ด่านนี้เข้มนะครับด่านที่แล้วผมบอกว่าง่ายไปนะครับด่านนี้คือเข้มปืดเลยค่อยเจอของแข็งหน่อย มา โอ้โห ขยับไปแล้วหรือเปล่าแล้วโอมีม้ามา <laughs> โอ้นั่นเซโท เธอช่างงดงามกูก็นึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรที่แบบไม่คุ้นตาต้องมีม้าเงินเงางามมายืนอย่างสง่างามขนาดนี้กำลังคิดภาพแบบมันต้องเป็นสบู่ก้อนจะต้องเป็นแบบกระเป๋าอาบน้ำจะต้องเป็นขวดแชมพูมึงแม่งโผล่มาไม่คุมธีมสักหน่อยแม่งม้าเงาเลื่อมมาเชียมันต้องมี something เกิดขึ้นสิ something เกิดขึ้น something เกิดขึ้น something เกิดเอาภาพเปลี่ยน ถ้าภาพเปลี่ยนทั้งภาพนี้ก็ดีนะครับไม่ได้เปลี่ยนแค่ข้อความอันนี้จำง่ายอยู่เป็นด่านที่ใช้สมาธิสูงแล้วก็มีขวดโค้กงอกมาขวดหนึ่ง อะไรเปลี่ยน มันมีขั้นขึ้นด้วยเหรอวะ โอเคบันไดสูงบันไดสูงบันไดสูงแล้วก็นาฬิกาเปลี่ยนเข็มครับมันต้องเป็น 53/10 โอ้นั่น มีผีตุ้ยนุ้ยกำลังว่ายน้ำฟรีสไตล์อยู่ในเกมนี้ ghost ไม่น่ากลัวนะครับต้องเป็นตระกูลอื่นนะครับถึงจะน่ากลัวว่ายตุ้ยนุ้ยอยู่ <laughs> น่ารักUnderwater เจอของน่ากลัวใช่ไหมคงจะไม่น่ากลัวกว่านั้นอ๋อมีลูกตาด้วยครับลูกตามาแปลกไปซะได้ดี Anomaly แม้แต่ผียังอยู่ใน category เดียวกับมัน บรรยากาศด้านนอกแม่งโคตรหนักหน่วง เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างรองเท้านะครับอยู่ก็เป็นระเบียบขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะเรียงสวยเชีย อุ้ยเลือดหยดจากเพดาน ตี 3แล้วครับ ของแข็งน่าจะเริ่ม หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้นั่น มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้วย มันนอนหมุนไปหมุนมาอยู่ จบ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอ๋อกล้องมันเชื่อมกันนะครับอันนี้ไปทางนั้นอันนั้นไปทางนี้แสดงว่าถ้าเกิดสังเกตดีโฟมอยู่ตรงไหนโฟมอยู่ตรงนี้ป่ะแสดงว่ามุมกล้องมันสาดไปอยู่ get ละ โอเค ยังไม่เจอตัวน่ากลัวตัวเดินเข้าหากล้องหรือว่าตัวล็อกกล้องนะครับ อุ้ย <laughs> อยู่ๆก็โดขึ้นมาแท่งเดียวเลยอยู่โดแบบไม่รู้ล้มไม่สนใครเลยอ่ะโอ้ขึ้นมาแบบตึกข้างๆต้องมองหน้าอุ้ย distortion เหรอ อันนี้อาจจะกลัวว่าเรามองภาพโยยากมันก็เลยใส่เสียงเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้ว distortion ด่านอื่นๆหรือว่าโซนอื่นๆไม่มีเสียงเลยนะครับอันนี้มันช่วย เฮ้ สุดนั่นคืออะไรอะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนี่ปกติสุดนั่นไม่มีนะอะไร คืออะไรวะ โอ้หัวงอก ไม่ค่อยเจอแบบตัวล็อกกล้องตัวแน่นๆตัวเจ๋งๆเลยนะครับ เจอน้อยมากเจอน้อยมากเจอน้อยมาก เฮ้ยทำไมกล้องมันข้ามๆปะ พูไซส์หายไปเนี่ย ก็ว่ามันข้ามๆเชี่ยก็ว่าอยู่กล้องหายไปไหนทำไมรู้สึกว่ามันแบบกระโดดกระโดดกระดากข้ามไป ฮ่า เว้ย โอ้ นี่แหละที่ต้องการเลย แบบนี้แหละ ตัวนั่นแหละ แกจะมาอยู่ในปกของฉันเจอไปหนึ่งจ้ำตอนตี 4:30มันควรจะมีหลายๆตัวนะครับนี่ผมเจอตัวเดียวเองอะ ขอเยอะๆด้วยโอ้นั่นเชี่ยอมโอ้ แล้วพอเปิดขึ้นมาก็ยังปกติถ้าเปิดมาแล้วเจอสักตัวหนึ่งแบบนั่งแบบ คงจะเท่น่าดูเฮ้ยนั่น ใช่พี่เขายังอยู่ถึงอยู่ไกลฉันจำรูปร่างเขาได้เขายืนตรงจุดนั้นกุมความลับของจักรวาลไว้อยู่ใช่ ชายเพียงหนึ่งเดียวที่กุมความลับเอาไว้วันพีซน่ะไม่อยู่จริงอยู่ตรงเป้าพี่เขาอะเปิดออกมาดูโอ้วันพีซทำไมพี่เขาไม่ลงมาแบบซอกแซกซอกแซกใต้น้ำนะ เฮ้ย ซอกแซกให้ดูหน่อย ซอกแซกให้ดูหน่อยคนละคนกันนะครับ คนนั้นเขาจะแขนขาลีบนะครับแต่ว่าตัวเขาจะอ้วนท้วมสมบูรณ์ คนนี้มันดูอ้วนท้วมทั้งตัวครับไม่ใช่ คนละคนกันครับ โอ้ตี 5อย่างว่องไวนะครับไม่ทันรู้ตัวเลย เฮ้ยทำไมมีไฟติดด้วยอ่ะ อ๋อพระอาทิตย์จะขึ้นเหรอ อันนี้คือพระอาทิตย์จะขึ้นใช่ป่ะหรือว่า anomaly อ้าว anomaly <laughs> กูก็นึกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นว่าจะรอดูตอนเต็มดวงสักหน่อยจบละ <laughs> ก็ว่าทำไมพระอาทิตย์สีม่วงวะ สีโคตรเข้ม กูบอกเลย นึกว่าใกล้6 โมงเช้าดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นฟ้านกกาบอยบิน ดนตรีดับทำไมอ่ะ อ๋อห้องนี้ดนตรีดับ <laughs> ห้องนี้คืออะไรอ่ะกล้องดูดเหรออ๋อ Abyss อ๋อ Abyss Abyss ก็ว่าทำไมดนตรีมันดับ Dressing Room Abyss เกิด ก็ว่าทำไมดนตรีแม่ง อันนี้นะครับตัวที่นั่งนะครับของ lifeguard หายไป ถูกต้องครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิม โอ้หัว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 เร็ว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 ขอหัวด้วยขอหัวด้วยขอหัวด้วย น่าจะครบแล้วนะครับ ชิลละ ชิล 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 ทำได้29โอ้รอบนี้ฟอร์มตกเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เจอตัวน่ากลัวน่ากลัวเลยเจอแต่ Stalker อ่ะ เอ๊ะมันมีมากกว่านี้ป่ะแต่ผมว่าด่านนี้ยังเจอ Anomaly พวก Intruder หรือตัวแปลกๆน้อยไปหน่อยนะครับแต่ผมเล่นซ้ำรอบนึงแล้วกันตัดไปไวๆนะครับดูว่าเจออะไรน่ากลัวน่ากลัวไหมถ้าไม่เจอก็คัดข้ามไปเลยแต่เกิดเจอก็จะแทรกมาเล็กน้อยนะครับนะไปลองดู มหัศจรรย์ หล่นลงมาแล้วหน้าไม่คว่ำนะคือปกติองศานี้หล่นมาหน้าต้องแหมะลงไปที่พื้นแล้วอดกินนะครับนี่ยังอุตส่าห์เอาด้านแป้งลงได้นะไม่ใช่ด้านครีมมหัศจรรย์พันลึกจริงๆ กูบอกเลยเจอโดนัท backflip เข้าไป ไปต่อไม่ถูกเลยกูสวัสดีครับพี่ชาย น่ารักจริงเชียว รับสักจุ๊บไหมครับ เฮ้ย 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 ของดี กว่าจะเจอกัน เจ๊อย่าเพิ่งเดินหลบกล้องไปเดี๋ยวตาย ของดีเจ๊ ว่าลุงกินหน้าปล่อยให้จำโอ้ไม่น่ากดเลย โอ้ my god วิน่าปล่อยให้จำอ่ะจะได้โอจะได้คอนเทนต์เล่นมาจนถึงตี 5:55ครับ ถึงจะเจอมันอ่ะ โคตรเชี่ยเปื่อยทั้งตา ลุงนี้โดนจำสักดอกจะได้ดีใจอย่างมาก ให้ตายเหอะนา อดเลยทุกคนอดเลย <laughs> เดี๋ยวไปหา insert มาขึ้นให้แล้วกันอะแต่ด่านนี้เขาเรียกว่าตาเนี่ย anomaly น้อยมากนะครับ น้อยแบบน้อยเลยอะแต่ก็โอเค อะไรเพิ่มเติมกว่านี้เดี๋ยวผมขึ้นเป็น insert ให้นะครับนะ ผมเล่นอีกไม่ไหวแล้วครับ มันเปื่อยไปละ และนี่นะครับก็คือ I'm on Observation Duty 6 นะครับ ในตอนที่ 6 ก็จบกันไปนะครับนะ ไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดยากตามที่คนพูดไหมว่าเขาจะอัปเดตกันมา ถ้ามีก็ดีเพราะมันง่ายไปจริงๆนะครับภาคนี้ง่ายไม่พอเฉื่อยด้วยครับเพราะมันนานไป เทียบแล้วถ้าเกิดมันนานแต่มันมี anomaly ผมจับเนี่ยผมจะมีสมาธิตลอด แต่กลับกันความห่างของ anomaly เนี่ยเราหาเร็วมันควรจะเติมเร็วนี่ไม่ใช่นะครับบางทีเราหาเร็วมันก็ยืดไม่ออกแต่มันอาจจะมีแบบโหมด custom นะครับ เช่นแบบ anomaly มาทุกกี่นาที เราโดนจำกัดได้เท่าไหร่ เรากดพลาดได้ไหม ห้ามกดพลาดหรือเปล่า มันทันสมัยขึ้นในระบบ gameplay นะครับ แต่มันก็มีความเหนื่อยขึ้นมานะครับในเกมการเล่นจริงๆ แต่ก็สนุกครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเกมมันมีเป็น hard mode อัปเดตมานะครับ ผมคงจะไม่ได้มาเล่นเป็นวิดีโอนะครับ เพราะ 6 วิดีโอเนี่ย ผมว่าเพียงพอนะครับให้กับทุกคนอะ memory นะครับของในฉากได้แล้ว แล้วเกิดผมเล่นผมอาจจะไลฟ์ยิงยาวให้ทุกคนมาช่วยกันจับผิดนะครับลักษณะนั้นแล้วกันนะ และนี่คือ I'm on Observation Duty นะครับ 6 นะครับ ดูจบแล้วชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกันไม่ขออะไรมากฝากกดไลค์คนละทีนะครับนะ ชอบภาคนี้ไหมคิดเห็นกันยังไง ชอบด่านไหนเป็นพิเศษ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าภาคนี้มันอ่อนตรงไหนมันดียังไง คอมเมนต์บอกได้นะครับ จะลงไปอ่านเผื่อพูดคุยกันนะครับนะ อย่าลืมกด subscribe ลูกกระดิ่งเกิดยังไม่ได้กด และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม